ลงไว้ดูดิ
อ่ะ เอฟ ซี ทุกช่องทั้งสายเขมรพารวย วันนี้เป็นเช้าวันที่ยี่สิบแปดอ่า เช้าวันที่ยี่สิบแปด นะ ยี่สิบแปดมีนาหกหก เบิ่งชมบรรยากาศไปกัน ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะบรรยากาศดูถ้ำลำไย บรรยากาศอยู่ที่ถ้ำลำไย อันนี้โยมเพิ่นสิหยิบขันบักเบน หยิบขันขอเพิ่นขอโชคขอลาภ พากันหยิบอยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมีแนวทาง ของสูตรเน้น เน้นบน นะสูตรเน้นบนบนหรือล่างไม่รู้แต่เราเจาะไปที่บน เจาะไปที่บนจะเป็น หวยหกตัว นะ บางทีเข้าสามตัวบางทีเข้าสองตัว เอฟ ซี ทุกท่านตั้งสายเขมร ช่องสายเขมรพารวย เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ นะเพื่อจะได้พลาดคลิปนานๆออกที่ดีกว่าไม่มี ดีกว่าไม่ออกให้ แล้วก็คำนวณตามสูตร ตามสูตรคำนวณตามสูตร นะคำนวณตามสูตรย้อนสถิติย้อนหลังจงใช้พิจารณาดู นะใช้ดุลพินิจพิจารณาไม่มีใครอยากรู้ได้ว่าหวยมันจะออกตัวไหน ไม่มีใครอยากรู้ได้เป็นแค่สูตรคำนวณย้อนหลัง ย้อนคณิตศาสตร์ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทางช่อง ได้รับชม อันนี้ศาลาก็ยังไม่เสร็จเราทาสี เอฟ ซี ท่านไหนนะ เอฟ ซี ท่านไหน ที่อยากมีแรงจิตใจศรัทธา นะตอนนี้ยังขาดสี จะเป็นสีทองนะ แล้วแต่ จะร่วมปัจจุปัจจัยกัน ขาดสีทองสีเขียวสีขาวเรายังมาทาศาลายังไม่เสร็จ ตอนนี้ทาขอบเสายังไม่ได้ถ่ายรูปให้ดู เดี๋ยวใกล้ๆวัน บางทีก็จะสรุปโค้งสุดท้ายให้ ใกล้ๆวันจะเป็นคลิปต่อไปแต่คลิปนี้ให้ เอฟ ซี เราไปจับดูก่อน เอฟ ซี เอฟ ซี ของเราไปจับดูก่อน อันนี้จะเป็นหวยที่เราเจาะ จะวางสูตรเป็นเจาะเจาะไว้ข้างบนเจาะบนอย่างเดียว บนหรือล่างไม่รู้แต่ที่เราทำมาตามย้อนสถิติ ก็หลายงวด <coughs> ก็มีหลายงวดหลายช่วง อีกคลิปก่อนนั้นที่ลงไปก็คือหวยที่มันชนกัน อาจจะเป็นล่างหรือเป็นบนก็ได้บางทีถ้าหวยชนเป็นออกหรือชนไม่ออกก็เป็นได้ แต่ส่วนมากถ้าชนเป็นออกนะ ในคลิปก่อนๆที่ลงให้ไป <coughs> เราตามดูเลย
โอ้ไม่แห้ง
งวดที่ผ่านมา แปดศูนย์หนึ่งหกเก้าสอง ผลลัพธ์ที่ออกมาในช่องตารางสี่เหลี่ยม ช่องตารางสี่เหลี่ยมนะ อ่ะจะมีอยู่หกตัวผลลัพธ์ที่ออกมาออกเจ็ด แปดเก้าติดเจ็ดแปดเก้าข้างบนนะ เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> แล้วงวดต่อมาที่ออกแปดศูนย์ห้าที่ออกแปดศูนย์ห้าของเราได้แปดศูนย์สี่เก้าสองห้า ผลลัพธ์ที่ออกมาออกศูนย์แปดล่างออก แปดศูนย์ห้าบน อ่างวดที่ออก ศูนย์เก้าสามแล้วหนึ่งสี่งวดนี้มีมาติดล่างอยู่หนึ่งครั้ง ติดติดล่าง ศูนย์สามสี่ห้าแปดหนึ่ง ศูนย์สามสี่ห้าแปดหนึ่ง แล้วก็ออกหนึ่งสี่ข้างล่าง
เอ้า
ออกหนึ่งสี่ข้างล่าง
ผู้ใดน้อยเนาะหนึ่งเจ็ด
จ้า
นี่นะ
คิดถึงจังเล
ที่มันออกหนึ่งสี่
ย
ออกหนึ่งสี่ล่างไปหนึ่งงวด
บ่อ้าว
เหมือนเดิมค่ะ
อ่ะแล้วงวดต่อมาที่หลังออกจากหนึ่งสี่ไปแล้วเรา งวดที่ออกหนึ่งเก้าหกห้าแปด
จ้าจ้าจ้า
แถวในในตารางสี่เหลี่ยมเรามีเก้าห้าแปดสามหกเก้า
มากินข้าวพี่ก็ได้
สามหกเก้าคือหวยที่มันชนกันหวยที่มันชนกันมันชนเก้าอยู่สองตัวตามสูตร ผลลัพธ์ที่ออกมาออกเก้าหก
แล้วเรียบร้อยแล้วตัว
กำลังนี้กำลังนี้
เก้าหกแล้วก็ห้าแปด นะ
เออ
ออกเก้าหกและห้าแปด
แล้ว
เอาแค่นี้นะเฮ็ดถ่ายอยู่พี่ละ
มันเป็นจั่งซี้ล่ะคน
โอเค
แล้วงวดต่อมา
สิรวยไปหน้า เฮ็ดอิหยังก็ง่าย
นี่
สวัสดีค่ะ
งวดที่ออกห้าหนึ่งเก้ากับสี่เจ็ดแต่เราเจาะไปที่บนเจาะไปที่บนก่อน ในตารางสี่เหลี่ยมเรามีเก้าแปดหนึ่ง หกเก้าสองหกเก้าสองผลลัพธ์ที่ออกมาบางครั้งก็ติดโดนสามตัว บางครั้งก็โดนสามตัวนี่ติดสามตัวมาสองงวดสามงวด นะแล้วก็
แม่นบ่แม่ดาแม่ดาเจ้าว่า
วันนี้มันออกห้าหนึ่งเก้าไปข้างบน
เออเนี่ย
ออกห้าหนึ่งเก้าติดข้างบนเก้าชนกันอีกอยู่สองตัว
ใส่เงิน
เก้าชนกันอยู่สองตัว เอฟ ซี จับตาดูตัวที่มันชนกัน นะอันนี้คือเราคำนวณไปตามสูตรเข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งผ่านแล้วจะไม่ได้เข้าใจนะ จะไม่เข้าใจกัน <coughs> หลังออกจากห้าเก้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า อ่ะแล้วงวดต่อมางวดที่ถัดมาที่ออกสี่หนึ่งหนึ่ง อันนี้เรา เอาไปตามสูตรงวดที่มันออกสี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสอง สี่หนึ่งหนึ่งกับเก้าสองนะ อ่ะแถวในต้องตารางสี่เหลี่ยมของเรานี้มี หนึ่งหนึ่งสี่เก้าสองห้าหนึ่งหนึ่งสี่เก้าสองห้าผลลัพธ์ที่ออกมาสี่หนึ่งหนึ่งนะ ภายในหกตัวนี้ให้ เอฟ ซี ของเรานะ ไปวินวินเข้าหากันหรือชอบมีตัวไหนตัวเด่นตัวดังก็เอาไปวิน เดี๋ยวจะมีตัวจับให้นะ ที่เข้ามา ออกสี่หนึ่งหนึ่งนี่ เอฟ ซี ก็เห็นนะ เห็นอันนี้ไม่ใช่ว่าที่หวยออกแล้วเอามาคำนวณให้ดูใช่เอาหวยออกแล้วมาคำนวณให้ดูก็ถูกแต่นี้เป็นปรับปรับเป็นสูตรใหม่ สูตรใหม่ไอ้ที่สูตรที่มันเคยหลุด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 เข้าหลุดหลุดเข้านั่นไม่ใช่ นะนี่งวดที่เมื่อกี้นี่ อ่างวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปดล่าง อ่าออกสี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยที่เราได้หนึ่ง สามหก สี่หนึ่งเจ็ดที่มันออกมาเป็นสี่หนึ่งเจ็ดนะ มันออกมาเป็นตัวตัวนี่คือคำนวณตามสูตรนี่มันเป็นตามสูตรที่มา ไม่ว่าจะแถวบนหรือแถวล่างจะมาด้วยกันได้บางทีก็ออกเฉลียงบางทีก็มาด้วยกัน ก็เหมือนสูตรที่วันนี้ <coughs> เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ ให้กำลังใจกัน เอฟ ซี เรา เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าคนที่ติดตามนี่ก็บอกมาอ่ะเราขอมาจัดให้นะ ขอมาจัดให้อยู่ เอาไปเผื่อเรามีตัวไหนดีๆ เราคำนวณได้ตัวไหนดีๆตัวไหนเด็ดๆนะ เราก็เอาไปจับ จับประกบคู่กัน แต่ถ้าสรุปแล้วอยู่ในซองนี้คือเราเน้นเน้นจะเน้นไปที่บน นะแต่งวดนี้ของเราจะเหมือน คนอื่น ก็ไม่รู้ นะ วันนี้จะเหมือนใครก็ไม่รู้หรือไม่เหมือนก็ไม่รู้ <coughs> เอฟ ซี แล้วก็ดูในภายย้อนหลังนี่คืองวดหนึ่งมีนา หนึ่งมีนาหกหก ในช่องตารางสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยช่องตารางสี่เหลี่ยมมีหนึ่งเก้าสอง เจ็ดศูนย์สามนะ มีเจ็ดศูนย์สาม เอฟ ซี เราให้จับตาดูว่ามันจะเหมือน มันจะเหมือนงวดที่ผ่านๆมาไหมนะ นี่ให้ เอฟ ซี จับตาดูภายในแค่แค่แค่สองงวดเนี่ย อ่า เอฟ ซี เราจับตาดูตรงนี้นี่ มันหนึ่งหนึ่งสี่แล้วมันออกสี่หนึ่งหนึ่งนะ หนึ่งหนึ่งสี่ออกสี่หนึ่งหนึ่ง นี่ให้เราจับตาดูจับตาดู มันจะเหมือนที่ซ้อนๆกันมาไหมมันซ้อนกันมาอยู่สองงวดนะ อืมแล้วก็งวด หนึ่งสามหก สี่หนึ่งเจ็ดที่มันออกมาตัวตรงๆนี่สี่หนึ่งเจ็ดมันจะติดอยู่สองงวดซ้อน นะ งวดนี้มันก็ติดติดแต่มันติดหนึ่งเก้า วันนี้มันมาทั้งบนทั้งล่างแต่วันนี้ไม่มาอยู่สามตัว มันจะมาด้วยกันบางครั้งก็สามตัวบางครั้งก็สองตัวแต่เราเจาะไปบนบางทีก็มาได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ให้ เอฟ ซี เรานี่จับตาดูงวดนี้ นะ จับตาดูงวดนี้นี่หนึ่งเก้าสองเจ็ดศูนย์สามเพราะงวดนี้มันเป็นหวยสัญจรด้วยแต่ตามที่สูตรคำนวณก็เราก็เห็นเห็นกันอยู่ นะ บางครั้งหลุดบางครั้งเข้าเราก็ต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาดู นะ อ่าให้ เอฟ ซี เราพิจารณาดู เราชอบตัวไหนเราชอบหนึ่งเก้าสองก็เป็นได้เราชอบเจ็ดศูนย์สามก็เป็นได้หรือเราชอบอ่าศูนย์สามเจ็ดก็เป็นได้ตอนนี้คือเลขที่เรา เลขวิ่งของเรามันมีแปดกับเจ็ดแต่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมของเรามันไม่มีแปดนะของเรามันไม่มีแปดอืม เราไม่มีแปด เรามีแค่เจ็ดนะคือถ้าเราปักหลักปักหลักได้ เราจะมีแค่สองตัว มีแค่สองตัว คือสามกับศูนย์น่าจะเป็นหลักสิบบนเด้อ เอฟ ซี เรา ไปจับ พิจารณาดูเดี๋ยวท้ายคลิป นี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เอฟ ซี ทุกท่านจงใช้ดุลพินิจพิจารณาดูว่ามันจะ ตามที่สูตรคำนวณเราไหมที่ย้อนย้อนมามันก็เข้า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  เข้ามางวดนี้อาจจะหลุดหรือจะเข้าก็เป็นได้ แต่ในใจก็ชอบอยู่ในนี้แหละถ้าเป็นสามตัวบน เป็นสามตัวบนอืม เนี่ยมันจะมีสามมีศูนย์มีเจ็ดเนี่ย ก็อยู่ในบริเวณนี้ หลักสิบก็อยู่ในนี้หลักหน่วยก็อยู่ในนี้ถ้ามันเข้าแต่คือเน้นไว้แล้ว หลักสิบบนน่าจะเป็นสองตัวนี้ มีศูนย์กับสาม ศูนย์กับสามมันน่าจะเป็นศูนย์กับสามเป็นหลักสิบบนแต่อีกสูตรหนึ่งสามนี้จะเป็นหลักร้อย อ่าสามจะเป็นหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งแต่ถ้าชนได้ก็คือศูนย์เจ็ด นะ เอฟ ซี อ่ะท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอ อ่าเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะ จากข่าวสารทางช่องสายเขมรพารวยอ่ะ ตอนนี้เป็นทำปรับสูตรใหม่เป็นสูตรพิจารณาที่ที่มันเข้าเข้ามาเดินยาวมานะ เอาไปใช้ดุลพินิจดูเผื่อมีโชคมีชัยกันชนะมันทั้งหลายท้ายคลิปนี้ก็แคปหน้าจอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์สาธุ